ในหลายปีที่ผ่านมา F-16 ถือว่าเป็นหัวใจหลักของกำลังทางอากาศของไทย เครื่องบินรบรุ่นนี้ได้รับการยอมรับทั่วโลกในเรื่องความคล่องตัว ความเร็วและความสามารถในการรบทั้งในอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน ซึ่งสำหรับประเทศไทย F-16 คือเครื่องที่สร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพอากาศไทยมานานกว่า 30 ปีตั้งแต่เริ่มเข้าประจำการช่วงปลายทศวรรษ 1980 หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า F-16 ของไทยในปัจจุบันแบ่งเป็นหลายล็อต มีทั้งรุ่น A B ที่เป็นรุ่นเก่าและรุ่น ADF หรือ Air Defense Fighter ที่อัปเกรดระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยขึ้น แต่ถึงจะผ่านการปรับปรุงมาแล้ว เครื่องเหล่านี้ก็ใกล้จะหมดอายุการใช้งานในไม่กี่ปีข้างหน้า ในแง่ของขุมพลัง F-16 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ให้แรงขับสูงสุดกว่า 28,000 ปอนด์ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้เกินแมท 2 หรือกว่า 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และด้วยน้ำหนักเบาโครงสร้างที่ถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้มันสามารถเลี้ยวหลบหลีกได้ดีมาก เป็นหนึ่งในเครื่องที่นักบินทั่วโลกชื่นชอบ เพราะควบคุมได้เหมือนขี่รถสปอร์ตที่บินได้ ถ้ามองในมุมสมรรถนะการรบ F-16 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศ AIM-9 Sidewinder AIM-120 AMRAAM หรือจรวดโจมตีภาคพื้น AGM-65 Maverick รวมถึงระเบิดนำวิถีแบบ JDAM ซึ่งช่วยให้ F-16 ทำหน้าที่ได้ทั้งรบกลางอากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ถือว่าเป็น Multirole Fighter ตัวจริง อย่างไรก็ตามจุดอ่อนของ F-16 ในปัจจุบันคือเทคโนโลยีเริ่มตามหลังคู่แข่งรุ่นใหม่ๆอย่าง Gripen E F หรือ RAFO โดยเฉพาะในด้านเรดาร์ AESA รุ่นใหม่และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องที่ไทยใช้ส่วนใหญ่ยังเป็นเรดาร์รุ่นเก่า ทำให้การตรวจจับและล็อกเป้าหมายในระยะไกลอาจไม่ทันสมัยเท่าคู่แข่ง เรื่องราคาก็เป็นอีกประเด็นสำคัญ ปัจจุบัน F-16 บล็อกเศษ 70/72 รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Lockheed Martin มีราคาอยู่ราว 63-67 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องหรือประมาณ 2,300 ล้านบาทหากรวมอุปกรณ์เสริมและการฝึกฝนนักบินอาจแตะถึงกว่า 3,000 ล้านบาทต่อเครื่องแต่ถ้าเทียบกับ Gripen E ที่มีราคาเฉลี่ย 85-90 ล้านเหรียญหรือกว่า 3,000 ล้านบาทขึ้นไปก็ถือว่า F-16 ยังถูกกว่าอยู่ระดับหนึ่ง แต่ประเด็นคือราคาที่เห็นนั้นเป็นเพียง ราคาตัวเครื่อง หรือ Fly Away Cost เท่านั้นยังไม่รวมค่าดูแลรักษาอะไหล่ระบบซ่อมบำรุงและค่าอัปเกรดระยะยาวซึ่งในกรณีของไทยเครื่อง F-16 ที่ใช้อยู่เริ่มมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะอุปกรณ์หลายชิ้นเริ่มหายากและต้องส่งไปซ่อมที่ต่างประเทศ มีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาเคยเสนอให้ไทยซื้อ F-16 บล็อก 70 ด้วยเงื่อนไขสินเชื่อพิเศษและอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อแข่งขันกับสวีเดนที่เสนอกริเพนรุ่นใหม่แต่รัฐบาลไทยยังไม่ตัดสินใจเพราะต้องพิจารณาความคุ้มค่าในระยะยาว และบางฝ่ายในกองทัพอากาศเองก็ชี้ว่าการใช้กริเพนจะทำให้เกิดความหลากหลายน้อยลงในระบบอาวุธและการซ่อมบำรุง ซึ่งอาจประหยัดกว่าในอนาคต สำหรับสมรรถนะ F-16 บล็อกเศษ 70/72 รุ่นใหม่มีการอัปเกรดอย่างมากโดยเฉพาะเรดาร์แอน APG 83 SABR แบบ AESA ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่าเดิมถึง 30% และสามารถติดตามเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันได้ในทุกสภาพอากาศ ระบบคอมพิวเตอร์การบินและจอแสดงผลภายในก็ถูกเปลี่ยนเป็นแบบ Full Glass Cockpit ซึ่งทันสมัยใกล้เคียงกับ F-35 เลยทีเดียว เครื่องนี้ยังได้รับการปรับปรุงให้รองรับระบบเชื่อมต่อข้อมูลทางยุทธวิธี LINK16 และสามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับเครื่องบินแบบอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือว่าเป็นการยกระดับจาก F-16 รุ่นเก่าในไทยอย่างมาก อย่างไรก็ตามถ้าพูดถึงราคาจริงที่ไทยต้องจ่าย หากจะเปลี่ยนฝูงบินทั้งหมดจาก F-16 รุ่นเก่าไปเป็นบล็อกเศษ 70/72 ใหม่อาจต้องใช้เงินกว่า 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณระดับใหญ่ของประเทศ และนี่คือเหตุผลที่กองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณาอย่างรอบคอบ เมื่อมองในเชิงปฏิบัติ F-16 ที่ไทยใช้อยู่ในปัจจุบันยังสามารถทำหน้าที่ได้ดีในภารกิจป้องกันน่านฟ้า การลาดตระเวนหรือแม้แต่การซ้อมรบกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในฝึกผสม คอบราโก ที่จัดทุกปีเครื่อง F-16 ของไทยยังคงมีบทบาทสำคัญในการแสดงขีดความสามารถทางยุทธวิธี แต่สิ่งที่หลายคนในวงการวิเคราะห์คือ อีก 5-10 ปีข้างหน้าไทยอาจต้องเผชิญกับปัญหาอะไหล่และความล้าสมัยของเครื่องรุ่นเก่า เพราะโรงงานผลิตชิ้นส่วนบางแห่งในสหรัฐอเมริกา เริ่มปิดสายการผลิตของรุ่นเก่าแล้ว การอัปเกรดจึงยากขึ้นเรื่อยๆ นี่จึงเป็นแรงผลักดันให้กองทัพต้องหาทางเลือกใหม่ ในแง่ของความคุ้มค่าถ้าเปรียบเทียบระหว่าง F-16 และกริเพนที่ไทยใช้อยู่ในฝูงบินที่สุราษฎร์ธานี จะเห็นว่าค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของกริเพนต่ำกว่า F-16 ประมาณ 30-40% เพราะระบบซ่อมบำรุงและเครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ยาวกว่า โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บ่อยส่วน F-16 นั้นมีรายงานว่าค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินอยู่ราวๆ 22,000 ลบ 25,000 เหรียญสหรัฐหรือเกือบ 1 ล้านบาทต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงไม่น้อย ในเชิงภาพลักษณ์ F-16 ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคทองของกองทัพอากาศไทย เป็นเครื่องที่ถูกนำมาใช้ในการแสดงโชว์ และเป็นจุดเริ่มต้นของนักบินขับไล่รุ่นใหม่หลายคน แต่ถึงอย่างนั้นเวลาก็เดินไปข้างหน้าและเทคโนโลยีก็ก้าวไกลไปมากการตัดสินใจว่าจะรักษาเครื่องเหล่านี้ต่อ หรือเปลี่ยนไปใช้รุ่นใหม่อย่างกริเพนหรือแม้แต่ F-35 ในอนาคตจึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ สุดท้ายถ้ามองจากมุมมองของแฟนคลับสายการทหารและอากาศยาน F-16 ยังคงเป็นตำนาน เครื่องหนึ่งที่ไม่มีใครแทนได้ง่ายๆด้วยดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวคล่องตัวและเสียงเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ทุกครั้งที่เราเห็นมันทะยานขึ้นฟ้า ก็ยังรู้สึกถึงพลังและความภูมิใจในศักยภาพของนักบินไทย สำหรับในอนาคตหากไทยมีการอัปเกรดฝูงบิน F-16 เดิมให้เป็นมาตรฐานบล็อกเศษ 50/52 หรือบล็อก 70 ได้ก็อาจยืดอายุการใช้งานได้อีกหลายปี และยังคงเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันน่านฟ้าได้ต่อไป แต่หากจะเปลี่ยนฝูงทั้งหมดก็คงต้องใช้งบประมาณมหาศาลและเวลาอีกหลายปีในการเปลี่ยนผ่าน และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของรีวิว F-16 ในมุมมองของประเทศไทยทั้งในด้านสมรรถนะและราคาแม้จะไม่ใช่เครื่องที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ แต่ก็ยังเป็นเครื่องรบที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง เชื่อถือได้และเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยมายาวนานกว่า